โอเคครับ อ่า สไลด์ก้มทุกท่าน และก็สวัสดีทุกท่านผู้รับทุนทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาชี้แจงเรื่องของ อ่า กำหนดการที่เราจะใกล้เข้ามาถึงใกล้ปิด โครงการของเรานะครับ ก็ ก็ ครับวันนี้วันนี้วันนี้ยี่สิบหกนะครับพอดีเราประชุมทีมกัน เมื่อวันจันทร์ นะครับ ก็มีสอง สอง สามกิจกรรมนะครับสามเรื่องด้วยกันที่ อาจจะแจ้งให้ทราบหนึ่งก็คือว่าหลังจากนี้จะมี เอ อาร์ อี สี่ ก็คือทางพี่เลี้ยงจะลงไปประเมิน เอ อาร์ อี สี่ นะครับอันนั้นเดี๋ยวก็เฉพาะ เอ อาร์ เฉพาะพี่เลี้ยงไปแต่ละชุมชนไปนะครับเพื่อปิด สรุปโครงการสุดท้าย เรื่องที่สองก็คือเราจะมีการประชุมแลกเปลี่ยนแผนงานร่วมทุนหรือการจัดนิทรรศการของ โครงการแต่ละโครงนะครับสามสิบโครงการในวันที่สิบห้านะครับในวันที่สิบห้า นะครับแล้วก็หลังจากนั้นวันที่สิบหก สิบเจ็ดนะครับจะเป็นการตรวจเอกสารการเงินฉบับสมบูรณ์ทั้งหมดนะครับ สำหรับชุมชนไหนจะเป็นวันที่สิบหกหรือชุมชนไหนจะเป็นวันที่สิบเจ็ดเดือนมกราคมนั้นก็เดี๋ยวทางทีมกองเลขาจะทำตารางนะครับให้มาตรวจกันที่ กองสาธารณสุขหรือศูนย์สั่งการนะครับอบจ.ปัตตานีนะครับที่ ใกล้ๆกับอบต.บานานะครับทีนี้ ที่ที่เราจะต้องเตรียมข้อมูลผังๆก็คือเรื่องของ การทำตัว ไวนิลนิทรรศการนะครับที่จะต้องส่งจะต้องมาติดแล้วก็นำเสนอกันในวันที่สิบห้ามกราคมนะครับซึ่งเดี๋ยวทาง กองเลขานะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกอันหนึ่งเพื่อ อธิบายวิธีการทำไวนิลดังกล่าวนะครับแล้วก็สำหรับชุมชนไหนที่สนใจ จะทำให้จะให้กองเลขาติดต่อร้านนะครับก็กรอกข้อมูลมาทาง ตัว Google Form ตรงนี้นะครับซึ่งข้อแม้ก็คือว่าจะต้องใส่รหัสโครงการชื่อโครงการนะครับแล้วก็ไวนิลดังกล่าวเทมเพลตที่เป็นไฟล์ PowerPoint จะต้องแปลงมาเป็น พี ดี เอฟ แล้วแล้วก็ต้องตรวจทานให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จะต้องมีการสำรองจ่ายก่อนนะครับทีนี้เดี๋ยวทางทีม กองเลขาจะส่งจำนวนเงิน และก็เลขที่บัญชีไปนะครับ ส่วนจะเป็นเท่าไหร่งั้นเดี๋ยวขอ ชี้แจงกันอีกทีหนึ่งนะครับส่วนเบื้องต้นก็จะประมาณนี้นะครับโอเคครับขอบคุณครับ